ค่ะซึ่งล่าสุดมีการจัดการเสวนาเรื่องปฏิรูปการเมืองเพื่อความงามความเจริญความเป็นธรรมพูดถึงการตั้งชื่อก็สำคัญเหมือนกันนะคะว่าจะโดนเพ่งเล็งหรือเปล่า
ครับ อันนี้เพื่อความงามไม่เป็นไร
<laughs> ความงามความเจริญค่ะแต่มันมีความเป็นธรรมนะคะอาจารย์ศิโรตม์
ความเจริญด้วยครับเจริญ ครับโอเคแต่ว่าประเด็นเรื่องใครจะได้เป็นคนไปพูดกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเราได้
ก็ ใช่ เพราะว่ารู้สึกจะตัดอาจารย์เกษียณเตชะพีระออกแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคือดร.นรุตวศินปิยมงคลก็ถูกตัดออกเหมือนกันแต่ว่าเป็นดร.ศาสตราจารย์ดร.สมบัติจันทรวงศ์แล้วก็รองศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์พฤทธิสารชุมพลเนี่ยรู้สึกจะเข้าไปบรรยายในเรื่องในหัวข้อนี้กันแทน
ครับ ครับ ครับ
ก็กลายเป็นว่าอาจารย์เกษียณ ไปพูดไม่ได้เพราะว่าจะเป็นภัยต่อที่คสช.ต้องบอกว่าต้องขออนุญาตการสัมมนาแต่ละครั้งหรือเปล่า
ครับ ครับ ก็ต้องสงสัยเหมือนกันว่าอาจารย์สมบัติหรืออาจารย์พฤทธิสารไปพูดแทนสองคนนี้เนี่ยจะรู้สึกยังไง <laughs> นะครับเพราะว่าจริงๆก็คนจัดอยากจะเชิญอีก
อาจารย์เกษียณ
อีกท่านหนึ่ง
คนนึงแต่ว่าจบด้วยการที่คนจัดถูกใครก็ไม่รู้มากดดันให้เชิญคนอื่นแทนแล้วก็จบที่อาจารย์สมบัติกับอาจารย์พฤทธิสาร
แต่ว่าก็รัฐศาสตร์เหมือนกันนี่คะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าอาจารย์เกษียณอาจจะร้อนแรงกว่า
แต่ การคิดความเห็นคงไม่เหมือนกันคงไม่
ไม่เหมือนกัน
ครับความเห็นก็ค่อนข้างจะไปคนละทางกันอย่างเห็นได้ชัดเจน
เหมือนกัน ครับ ครับ
คนรอฟังก็อาจจะรอฟังอาจารย์เกษียณมากกว่าด้วยซ้ำ
แต่ข่าวอย่างนี้ออกมาเนี่ยผมชอบเนี่ยคือเราจะเห็นว่า
น่าจะเป็นอย่างนั้น ครับ
เรื่องของการ แสดงออกทางวิชาการมันไม่ได้ถูกปิดกั้นเฉพาะในกรุงเทพนะ
ครับ
ข่าวเราชอบเห็นในกรุงเทพเยอะคือจริงๆมันเกิดขึ้นทั่วไปในทุกๆจังหวัดบางทีไม่เป็นข่าวประเด็นที่
ค่ะ
ครับ
ผมอยากจะแจกจะชี้มาก
ต้อง
ในบรรยากาศแบบนี้แต่ดีแล้วให้เป็นข่าว
แต่กรณีน่าสนใจเพราะว่า
ไม่เป็นข่าวเรื่องการเปลี่ยนตัวอาจารย์
แล้วก็
เป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวด้วย
เนี่ยเหรอคะ
<laughs> ถูก
ค่ะก็ไม่รู้
มีบ่อยๆก็ดีฮะ
งานวิชาการเริ่มมีโค้ชฮะคุณต้องเปลี่ยนตัวคนพูดคุณถึงจะได้จัด
แท็กมือกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ เอาเกษตรออกไปสมบัติมาแทน
บางครั้งอาจจะต้องมีแผน A แผน B นะผู้จัด
ครับ
จะได้ไม่ต้องมีใครเป็นโค้ช
ค่ะ
บังเอิญนี่ไม่อันนี้ไม่ใช่แผนของผู้จัด
ส่งตัว อันนี้ไม่ใช่แผนผู้จัด
อันนี้มีโค้ชซึ่งไม่เกี่ยวกับคนจัดมาขอให้เปลี่ยนตัว
ครับ ครับ
งานสัมมนานี้ก็จัดขึ้น 27 กุมภาพันธ์นะคะก็มีหลายๆคนเลยค่ะอย่างที่บอกไปว่ามีการเปลี่ยนตัวกันแล้วก็รวมไปถึงเดี๋ยวจะมีคุณใบตองแห้งหรือพี่อาทิตย์กิจแสวงสุขไปร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวพักกัน
ครับ